ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ก็ ปีที่ผ่านมานะครับเราลงทุนพักกับเครือแมริออทไปเยอะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเอากำไรคืนมาบ้างนะครับเราจะไป เที่ยวที่มัลดีฟส์กันนะครับก็เอาการเข้าพักตลอดปีก่อนผมก็ได้สะสม point เป็น member เขานะครับก็จะมีสะสม point สะสมคะแนนแล้วก็แล้วเอาคะแนนมาแลกห้องพักฟรีนะครับก็เดี๋ยว จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ Miracle Lounge นะครับของสนามบินดอนเมืองนะเป็นตึก Terminal 1นะครับอาคารระหว่างประเทศนะครับก็Miracle Lounge ก็จะอยู่ตรงข้าม King Power ก็คือเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะก็ไม่ไกลก็จะเจอเลยนะครับ ก็ถือว่ามี วิวค่อนข้างดีนะครับวิวเห็นเครื่องบิน Take off นะครับ แล้วก็มีพื้นที่อยู่ประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารกันครับ ครับรายอาหารนะครับวันนี้ก็จะมีข้าวสวยนะครับ มีหมูแฮมกับไส้กรอกนะครับ ผัดผักกับไข่ดาว กะเพราหมูกับ แกงเขียวหวานยอดมะพร้าวใส่ไก่ครับอันนี้เป็นข้าวต้มหมู ต้มหมูนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มให้เลือกหยิบได้นะครับ แล้วก็มีนมมีน้ำมะเขือเทศแซนด์วิชชีสทูน่าเค้กขนมสลัดผลไม้นะครับ ก็มีพวก เครื่องดื่มนะครับสามารถกดได้มีแอลกอฮอล์ให้ด้วยนะครับ ชากาแฟก็มาครบครับ ก็มีคอนเฟกเป็นซีเรียลนะครับเอานมในตู้แช่มาเติมได้มีคุกกี้มีถั่วลิสงก็มี พายข้าวโพดกับพับไส้กรอกไก่นะครับแล้วก็มีขนมปังแล้วก็เค้กกล้วยหอมเค้กเนยสดนะครับมีแยมมีเครื่องปิ้งให้ครับ เมื่อก่อนไม่เคยสังเกตครับตอนนี้ <laughs> มีลูกเพิ่งมาดอนเมืองก็เพิ่งสังเกตว่ามัน มี kids zone ให้เล่นนะครับระหว่างรอขึ้นเครื่องนะครับ ตอนนี้เช้าๆนะครับตอน 8:30 นะครับก็ยังไม่มีคนมากนะครับก็เล่น อย่างสบายใจนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินมาเล่แล้วนะครับก็ให้ก็พอลงมาก็มีเจ้าหน้าที่ของโรงแรมเชอราตันมารับนะครับก็เดี๋ยวเราเขาบอกให้เรารออีกประมาณ25 นาทีเขาจะรอแขกอีก4 คนนะครับแล้วเดี๋ยวจะ พาไปนั่งที่ท่าเรือครับว่าโรงแรมเชอราตันอยู่ไม่ไกลจาก ที่นี่นะครับก็นั่งสปีดโบ๊ทไปประมาณ20 นาทีนะครับก็ทริปนี้เราจะพัก2โรงแรมนะครับมาที่เชอราตันแล้วก็ไปที่เซนต์รีจิสนะครับให้กลับมาเชอราตันนะครับเดี๋ยวอธิบายเหตุผลที่หลังแล้วกันนะครับตอนนี้ทะเลหน้า airport ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ ฝั่งข้ามเป็นเมืองมาเล่นะครับ แล้วก็ที่สนามบินเขาจะมีเขาเรียกว่า ที่นั่งโซนอาหารนะครับ ก็กลุ่มไมเนอร์นะครับ ก็แบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันนะมีไทยเอ็กเพรสด้วยนะครับมีอาหารไทยก็สามารถใครมาฝากท้องสนามบินก็พอฝากได้อยู่นะครับ แล้วก็คนที่นี่นะครับก็คือเหมือนชาติตะวันตกนะครับก็คือเขาไม่ได้ใส่หน้ากากกันแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็เท่าที่เห็นก็จะเป็นทางคนเหมือนกับอินเดียศรีลังกาซะเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเงินที่นี่ครับเอาเงินดอลลาร์มาได้เลยครับมันจะมีเงินท้องถิ่นแต่เราไม่ต้องแลกมานะครับเพราะว่ามันจะแลกคืนยากนะครับก็ใช้ดอลลาร์ได้นะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอพนักงานโรงแรมมาเรียกนะว่าเขารอแขกอีก4คนอีกกลุ่มหนึ่งที่จะมานะครับแล้วก็นั่งสปีดโบ๊ทไปที่โรงแรมเชอราตันด้วยกันนะครับ เรือของเราก็มาแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะลงเรือนะครับก็เรือก็ขึ้น ตรงข้ามสนามบินเลยครับไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับสำหรับโรงแรมเชอราตันนะครับ สนามบินมาเลก็มีก่อสร้างตึกใหม่อยู่ครับตอนลงเครื่องก็เห็นอยู่น่าจะเป็นตึกตรงนั้นนะครับ ก็ไม่รู้จะอลังการขนาดไหนนะครับ
เอาเป็นมีคลื่นไงลูกมีคลื่นแบบ
นี่ก็ถึงแล้วนะครับ ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับ
ฝั่งเนี้ยท้องฟ้าสวยฝั่งนู้นท้อง
มีพนักงานมาต้อนรับนะครับ สำหรับ welcome drink ที่นี่นะครับก็จะมีอยู่ 3 น้ำมาให้นะครับ เป็นน้ำชา เป็นชาทั้งหมดครับ เป็นชามิ้นท์ passion fruit แล้วก็ชา cinnamon นะครับ
Passion fruit ไม่ใช่ชานะคะ
เอา passion fruit ไม่ใช่ชานะครับ โอเค ที่อีก2อันเป็นชานะครับ อันนี้อาจจะไม่สวยนะครับก็กินไปแล้วครับ รถ buggy ที่นี่นะครับ ชาร์จไฟไม่ใช่เป็นปลั๊กธรรมดาครับเป็นหัว ชาร์จเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูหัวนิดนึงนะครับ เป็นหัวอย่างนี้นะครับ โอ้โห เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเราจะมา room tour ห้อง cottage Island View นะครับ ของโรงแรมเชอราตันมัลดีฟนะครับก็ห้องนี้มีพื้นที่ใช้สอย 70 ตารางเมตรครับ อยู่บนแผ่นดินบนเกาะนะครับ ไม่ได้อยู่บนกลางทะเลนะครับ ก็เปิดมาก็ด้านขวามีตู้ให้ 2 ตู้นะครับ นี่ครับก็มีเตารีดให้นะครับ มีตู้เซฟ มีไดร์เป่าผมนะครับ ถัดมาด้านซ้ายก็จะเป็นที่วางกระเป๋านะครับ ต่อมาด้านซ้ายของห้องก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็ห้องน้ำที่นี่จะเป็น open air นะครับ แต่มีอ่างล้างหน้านะครับ amenity ที่นี่ก็ นะครับเหมือนที่ไทยนะครับเป็น Le Grand Bain นะครับ ก็จะมีที่อาบน้ำแบบเขาดอกกลางแจ้งนะครับ ให้แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากฝนตกนี้มันจะเปียกใช่ไหมครับก็มีในร่มครับ เป็นอ่างอาบน้ำมีฝักบัวให้นะครับ จะมีหลังคาครับ แล้วก็ยังเป็น open air อยู่นะครับก็ถัดมาจะเป็น toilet นะครับ เอากลับมาดูข้างในครับ ก็จะมีโต๊ะ กระจกนะครับ ก็สามารถดูทำงานหรือส่องกระจกก็ได้นะครับ ก็ด้านซ้ายนี่จะเป็นแกะ กาน้ำร้อนครับถ้วยกาแฟนะครับ แล้วก็ ขอทางในค่าเป็นตู้เย็นนะครับ แล้วมี ชากาแฟให้นะครับ มีน้ำให้จุใจนะครับ <laughs> 4 ขวดนะครับ ข้างนอกอีกขวดหนึ่งขวดน่าจะ 1.5 ลิตรนะครับ ก็นี่จะเป็นกระจกมีเป็นเตียงนะครับ อันนี้ก็เขียน Happy Anniversary ก็ request มา ฉลองครบรอบนะครับ อันนี้ก็จะมี Welcome พอแจ้งเข้ามา Anniversary นะครับ ก็จะมีเค้กให้แล้วก็มีตอนแรกเขาจะเป็นแชมเปญหรือไวน์เนี่ยครับ แต่ผมบอกผมไม่กินแอลกอฮอล์เขาเลยเอาที่มันเป็นแอลกอฮอล์ฟรีมาให้นะครับผลไม้ welcome นี่มีมังคุดมีส้มมีกีวีมีมะขามแอปเปิลก็ผลไม้ที่บ้านเราคุ้นเคยนะครับ
ในมังคุด
มังคุดอยู่นี่ค่ะ นี่
อมจะกินมังคุด
เดี๋ยวให้กินน้ำหนึ่งนะ ก็มีเค้กให้นะครับ อันนี้ลูกสาวกินเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ครับโซฟาเซตเป็น sofa bed ให้เรียบร้อยแล้วว่าแจ้งเข้ามาว่ามาผู้ใหญ่2เด็ก1นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีทีวีนะครับ แล้วก็เป็นนี่เป็นประตูออกไปดู outdoor นะครับ ก็ออกมานะครับ ก็จะ มีเก้าอี้ให้นั่งดูวิวได้นะครับ แล้วก็จะเป็น มีเป็นชายหาดนะครับก็ทะเลเล่นได้ไม่ได้เดี๋ยวรอดูก่อนครับ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Cottage Island View ของโรงแรมเชอราตันมัลดีฟนะครับ ครับแล้วก็เหตุผลที่เราต้องมาพักเชอราตันก่อนไปเซนต์รีจิสนะเพราะว่าเชอราตันเนี่ยผมแลก point เอา point แลกห้องไปตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้วนะครับ ก็ ตอนนั้นเช็คก็คือบางกอก ตอนนั้นมันยังไม่บินนะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะบินทันนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนบางกอกคือบินทุกวันนะครับพอแลกไปแล้วคราวนี้พอก็รอมาใกล้ๆจนถึงประมาณสงกรานต์นะครับก็1เดือนก่อนที่มาที่นี่นะครับก็บางกอกก็ยังไม่มีดีท่าจะบินครับแต่มีแอร์เอเชียบินตรงนะครับ แล้วแต่ไม่ได้บินทุกวันนะครับก็คือตอนนี้เดิมสัปดาห์ละ2 flight ครับตอนนี้เพิ่มเป็นสัปดาห์ละ3วันแล้วนะครับ ก็ มันจะไม่ตรงกับที่ผมจองไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรา มีสิงคโปร์แอร์ไลน์กับศรีลังกาแอร์ซึ่ง มัน เวลาก็ไม่ได้ดี <laughs> เท่าไหร่ครับแอร์เอเชียเวลาดีสุดนะครับแล้วก็มันต้อง ราคาค่อนข้างสูงกว่าเยอะค่อนข้างเยอะนะครับผมเลยมาเทียบว่าเอ้ย แพงกว่าเป็นหมื่นเลยนะครับก็คือว่าเราดูถ้างั้นเราแทนที่เอาตังค์มาให้สายการบินเรามาเป็นนอนเพิ่มดีกว่าครับก็เลยกลายเป็นว่าเราจะนอนเชอราตัน1คืนแล้วก็ไปเซนต์รีจิส5คืนแล้วก็ก่อนกลับมานอนเชอราตันอีก1คืนนะครับเพื่อให้ว่า support flight แล้วก็ถ้าเกิดเราเลื่อนวันมันเราเลื่อนจากเราเลื่อนใกล้ point มันพุ่งค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ผมว่ามันจะไม่คุ้มก็เลยตัดสินใจเป็นอย่างนี้นะครับก็ โอเคครับมาลองเปิดประสบการณ์ของเชอราตันนะครับก็ที่นี่ก็ดีอย่างครับคือมัน ราคาไม่แพงมากแล้วก็เทียบกับบนเกาะในมาเลก็จริงๆนะห้องขนาดนี้ก็ราคาไม่ต่างกันเลยนะครับว่าแพงพอกันหมดเลยว่ามาพักเชอราตันดีกว่าแล้วก็มันนั่งสปีดโบ๊ทฟรีนะครับ transfer ประมาณ 15-20 นาทีก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ใกล้สนามบินเลยนะครับแล้วก็มันเลยไม่มีค่า seaplane นะครับว่าที่นี่ ที่พักไม่เท่าไหร่ครับค่า seaplane กับค่าอาหารนี่จะแพงมากนะครับก็เดี๋ยวที่นี่จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ของโรงแรมนะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นตึกห้องเริ่มต้นนะครับ ก็ไกลๆก็จะเห็น Overwater Bungalow นะครับ ด้านขวาจะเป็น cottage ครับแบบห้องที่เราอยู่นะครับ เป็นคนละฝั่งวิวทะเลคนละฝั่งกันนะครับ ทางพื้นก็จะเป็นทรายนะครับ นั้นเดินเข้าห้องนี่ถอดรองเท้าหน้าห้องดีที่สุดนะครับ แบบนี้เป็น Overwater Bungalow นะครับ นี่ก็มี ระหว่างทางไป Kids Club ก็จะมี Orchid Garden นะครับ ดูครับข้างในมีอะไรกัน ข้างในก็มีเป็นสวน กล้วยไม้นะครับเป็นต้นกล้วยไม้โชว์ มีเป็นบ่อน้ำนะโอ้สวยเลยครับ นี่เป็นทำกล้วยไม้นะครับเหมือนกับตัวกล้วยไม้แต่ตอนนี้อาจจะไม่มีดอกนะครับ เป็นน้ำตกนะครับ มี Honeymoon Garden นะครับ ก็คงอารมณ์เหมือนกับมาถ่ายรูปได้นะครับว่า background ก็จะมีเป็น Overwater Bungalow นะครับ โอ้มีแขวนป้ายด้วยครับ มีซุ้มรูปหัวใจนะครับป้ายแขวนเต็มเลยครับ ก็สปาที่นี่ครับก็จะอยู่บนอีกเกาะหนึ่งนะครับ <laughs> ซึ่งไม่ได้อยู่เกาะเดียวกับที่พักนะครับก็สามารถเดินได้ อยู่ใกล้ Kids Club นะครับ ครับก็เดินไปตรงเกาะนั้นก็จะเป็น อาณาจักรสปาของโรงแรมนี้นะครับ วิวทะเลก็สวยงามครับ นี่ก็จะเป็น Kids Club ของที่นี่นะครับ Sheraton Adventure Club นะครับ ก็จะเปิด 9 โมงถึงเที่ยงก็เป็นพักเที่ยงนะครับแล้วก็มีบ่ายโมงถึง1 ทุ่มนะครับ ถ้าเกิดมี Baby Sitting ด้วยนะครับ service ก็ต้องจอง ล่วงหน้านะครับ ก็มีทั้งเล่นทั้ง indoor และ outdoor นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างในเป็นไงนะครับ ในส่วนของ indoor นะครับ ก็จะเป็นห้องที่กว้างประมาณนึงครับ ก็ตกแต่งสวยงามนะครับ พื้นนี่เป็นพื้นอันล้มไม่เจ็บนะครับ จะมีห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งนะครับ ของเล่นก็มีพอประมาณ กับไม่ได้เยอะไปไม่ได้ใหญ่ไปไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยไปครับ เป็นห้องนะครับอันนี้อาจจะเป็นห้องไว้ทำกิจกรรมนะครับ เราไปดู outdoor นะครับ สำหรับมาดู outdoor บ้างนะครับ ก็ตรงนี้เป็นทางเข้าก็จะมีโต๊ะเหมือนกับอาจจะเป็นปิงปองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เราเดินไปข้างๆได้เลยครับ สปาจะเยอะนิดนึงนะครับ ที่นี่ เขาก็มีครับสไลเดอร์มีอะไรให้เล่นนิดหน่อย ไอ้นี่เหมือนเป็นสวนน้ำนะครับ แต่ตอนนี้เขาน่าจะปิดอยู่นะครับ <laughs> อาจจะคนน้อย มีที่ล้างเท้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี เป็นเหมือนบ้านต้นไม้นะครับ ขึ้นไปเล่นได้ครับสไลเดอร์ มาดูครับบ้านนี้มีอะไรเปล่าเข้าได้หรือเปล่า โอเคล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก็จะมีเครื่องเล่นอีกนิดหน่อยนะครับมีชิงช้ามีให้ปีนป่ายได้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ Kids Club ของโรงแรมเชอราตันนะครับ นี่จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ของโรงแรมก็อยู่ตรงกลางนะครับ ก็รอบๆนี่ก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับ ก็มี Chopstick เป็นอาหารจีนนะครับ ก็มีบ้านไทยเป็นร้านอาหารไทย แล้วก็มีอาหารเม็กซิกันกับเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ แล้วก็เหมือนมี Indian ด้วยนะครับ ก็อยู่รอบๆสระว่ายน้ำนี้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับโรงแรมเชอราตันมัลดีฟนะครับ สระว่ายน้ำกลางที่นี่ครับมีสระเด็กนะครับ แล้วก็ สระผู้ใหญ่ครับ ก็ถือไม่ได้ใหญ่มากครับเลยไปก็เป็นชายหาดนะครับ อาหารนะครับอาหารแอนเชอร์นะครับ ก็ เรา สั่ง fish fillet นะครับ กับเมนูเด็กเป็นพิซซ่านะครับ ที่นี่ก็เป็น Kids Eat ฟรีนะครับแต่ผู้ใหญ่สั่งเมนูเสียตังค์ก็เด็กกินฟรีนะครับ เป็นไฟรายก็ฟรีนะครับ
เลมอนอยู่และทบา เบีย
โอเคเอามาพิซซ่า
จับเองนะร้อนเปล่าร้อนเปล่า
ไม่ร้อนนะ แล้วก็สำหรับเมนูเด็กของที่นี่นะครับ ก็คือว่าจะใช้เมนูเดียวกับผู้ใหญ่นะครับ ก็คือเมนูไหนที่มี วงกลมก็ตัว K ต่อท้ายนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่เขาสามารถทำ portion เด็กมาได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดผู้ใหญ่กินแบบเสียเงินแล้วก็เด็กกินฟรีนะครับสำหรับที่นี่นะครับ แล้วก็มีกิจกรรม Kid Activity นะครับ ก็สามารถติดต่อ จองกับทางคิดเจ้าหน้าที่ Kids Club ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ก็จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะเหมือนกันครับ มีทั้งเสียเงินและไม่เสียเงินนะครับ ก็ยังไงก็ลอง ติดต่อดูได้นะครับ ถ้าเกิดมาใช้บริการนะครับ ตอนนี้ครับกิจกรรมหาปูนะครับ <laughs> ก็เหมือนกับจะไม่ได้ว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นนะครับ คือเขาว่าจะไปตรงนั้นแล้วตอนนี้น้ำขึ้นก็เลยเปลี่ยนเป็นให้อาหารปลาแทนนะครับ มีขนมปังมาให้ ปลาเต็มเลย
แต่อันเนี้ยเหมือนไม่ค่อย
ครับแล้วพอมีเวลานะผมก็กลับมาดูที่ห้องน้ำก็เจอว่าเขาไม่ได้ set shower gel กับ conditioner ให้นะครับ ก็กดดูในแอปมันมีให้ขอได้ก็เลยกดขอไปนะครับสักพักพ่อบ้านก็เอามาให้แต่ของที่เอามาให้เนี่ยเป็นคนละยี่ห้อเลยนะครับ ก็คือ conditioner เป็นของ Aromatherapy Associate นะครับ ส่วน shower gel ครับเป็นยี่ห้อ Pleasure นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ชัวร์ว่า ของยี่ห้อ Le Grand Bain มันขาดหรือเปล่า หรือว่าผมมาสังเกตเห็นว่าไอ้สบู่ก้อนล้างมือมันไม่ใช่ใช้คำว่า soap bath เอ้ย hand soap นะครับ มันใช้คำว่า bath soap นะครับ ก็ที่นี่อาจจะ ให้อาบน้ำเป็นสบู่ก้อนนะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็ conditioner อาจต้องขอเอานะครับ ก็ไม่ชัวร์ว่ามันมาจากสาเหตุไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพักที่นี่ก็เดี๋ยวดูครับว่าเขาจะเซตยังไงครับ ถ้าเซตเหมือนเดิมก็อาจจะแสดงว่าเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าลองดูกันนะครับ ว่าพ่อบ้านจะลืมว่าเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูหาดหน้าห้องพักกันนะครับ ไอ้ตรงนี้ทรายก็ หยาบนิดนึงนะครับ มันยังไม่ถึงกับนิ่มซะทีเดียว แต่เดี๋ยวลองดูด้านหน้าว่าดูจากร้านอาหารเหมือนกับว่ามันจะเป็นทรายนิ่มนะครับ
ป๊าป๊าดู
จ้ะ โอเคตรงหาดนี่ก็ถือว่าทรายน่าจะนิ่มเนียนอยู่นะครับ
ต้องเรียกอีกข้ามพวกนี้ก่อนพวกนี้มันจะ
จะ
นี่ก้าวข้ามในหลุมแล้วมันจะนุ่ม
มีหินปะการังนิดนึงนะครับที่เหลือนี่มาตรงนี้แหละตรงนี้
ก้าวข้ามปะการัง
โอ้นิ่มเลยครับ
เราคืนด้วย
เราเคยเล่นใช่เล่นได้หลุมนี้ก็ได้นุ่มมาก
โอ้นิ่มนุ่มมากเลยครับอันนี้ นี่นุ่มจริงอะไรจริงครับ
ขาวขาวมากเลย ขาวมากเลย
ครับก็ตอนเช็คอินนะครับผมได้การ์ดเชิญเข้าไปร่วมพูดคุยกับ Management Team นะครับก็เขาบอกว่าเป็นที่ริมหาดห้องอาหารซีซอตอนเย็นนะครับก็มีค็อกเทลกับคานาเป้เล็กๆให้นะครับตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเขาจะคุยอะไรกับเรานะครับ อาจจะแบบเอา feedback อะไรไปปรับปรุงอะไรหรือเปล่าครับแต่พอเอาเข้าจริงๆก็คือไม่เกี่ยวกับพวกนี้เลยนะครับก็คือพูดคุยทั่วไปเหมือนเราคุยกับเพื่อนนะครับอ๋อก็ถามว่าโอ้เป็นไงบ้างทุกอย่างโอเคไหมก็มาจากไทยอย่างนี้เขาเคยไปไทยเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าแบบภาษามัลดีฟพวกทักทายอะไรเบื้องต้นมีอะไรไหมเขาก็สอนมาก็สนุกดีครับก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอนะครับ ก็ถ้าเกิดใครได้รับการ์ดเชิญอันนี้มาก็แนะนำให้ลองมาดูนะครับเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับได้คุยกับ management ของโรงแรม นะครับแล้วก็ มันชิลๆครับไม่ได้เคร่งเครียดพิธีการอะไรมากมายครับก็ลองดูครับสนุกดีครับ แล้วก็เนื่องด้วยวันต่อมาเราต้องไป เซนต์รีจิสต่อนะครับตอนเช็คอินผมก็เลยถามโรงแรมว่า แล้วพรุ่งนี้เราต้องออกกี่โมงครับโรงแรมก็แจ้งว่าเดี๋ยวประมาณ 1 ทุ่มนะครับต้องรออีเมล confirm เวลาจากเซนต์รีจิสนะครับว่าเขาต้องดูเวลา seaplane นะครับก็คือเราต้องกลับไปที่สนามบินมาเล่แล้วก็นั่ง seaplane ไปที่เซนต์รีจิสนะครับ แล้วก็ตอนประมาณ 1 ทุ่มนะครับก็มีเมลจากเซนต์รีจิสเข้ามาเขาก็แจ้งว่า เราสามารถไปเช็คอิน seaplane ได้ที่สนามบินมาเล่ครับต้องไปเช็คอินก่อนตอน 7:30 นแล้วก็ seaplane จะออกประมาณ 8:15 นนะครับซึ่งอันนี้มันก็ ผมว่ามันค่อนข้างเช้าไปนะครับเพราะเรามีเด็กด้วยคืออยากกินข้าว breakfast ที่เชอราตันให้เรียบร้อยก่อนค่อยไปก็เลยเมลกลับ ไปหาเขานะว่า เราต้องการ breakfast เสร็จก่อนเอาเวลาหลัง 9:30 นได้ไหม สักพักเขาก็ มีอีเมลตอบกลับมานะครับว่าโอเคเขา หา flight ให้เราได้ครับก็คือ seaplane ต้องแจ้งก่อนว่ามันไม่ใช่เป็นของโรงแรมนะครับเขาใช้เป็น third party นะครับก็คือว่าเป็นของสาธารณะอารมณ์เหมือนเราขึ้นรถเมล์ครับก็ขึ้นอยู่ว่าคนที่นั่ง seaplane เหมือนกับเราเขาลงโรงแรมไหนบ้างถ้าเกิดบางที อาจจะไม่ได้บางครั้งอาจจะไม่ได้เป็น direct flight นะครับอาจจะต้องแวะ 1 2 3 โรงแรมก่อนถึงจะไปถึงโรงแรมเรานะครับก็เลยเขาต้องดูบริษัท seaplane ที่เขาให้บริการจัดเวลามาด้วยนะครับก็เลยว่าได้เช็คอิน seaplane ที่สนามบินตอน 9:45 นแล้วก็ ถือ Seaplane ออกจากสนามบินก็ตอนประมาณ 10:30 นะครับก็คือแล้วโรงแรมเชอราตันก็เรือออกจากโรงแรมประมาณ 9:15 นะครับก็คือให้เราไป standby ที่ท่าเรือประมาณ 9 โมงก็โอเคครับก่อนนี้ก็ happy ครับ <laughs> ได้กินข้าวก่อนสมใจครับวันนั้นก็จัดกระเป๋ารอเรียบร้อยก็ ถือว่าโอเคครับประสานงานถือว่าค่อนข้างรวดเร็วนะครับว่าเมลไปไม่ถึงชั่วโมงก็ตอบกลับมาถือว่าค่อนข้างเร็วมากนะครับ สำหรับอาหารเช้าของที่นี่นะครับก็จะจัดที่ห้องอาหารฟีดนะครับก็จะเปิดทำการ 7 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะครับก็จะห้องอาหารเช้านี่จะเป็นจุดเดียวที่เขาขอความร่วมมือในการใส่หน้ากากในการ เวลาออกไปตักไลน์บุฟเฟ่นะครับ ก็ถ้าเป็นที่อื่นก็ไม่ต้องใส่หน้ากากได้นะครับก็ห้องอาหารนี่จะเป็นทั้ง Open Air แล้วก็มีในส่วนห้องแอร์เล็กๆอยู่นิดนึงครับส่วนใหญ่จะเป็น Open Air นะครับก็ไลน์อาหารก็ค่อนข้างอลังการหลากหลายนะครับนอกจากอาหาร breakfast ของตะวันตกนะครับก็จะมีอาหาร Indian มี vegetarian นะครับแล้วก็มีอาหารมัลดีฟ ปนอยู่นิดหน่อยด้วยนะครับก็ถือว่าอลังการครับก็ดูได้ตามรูปที่โชว์เลยนะครับ สำหรับพนักงานที่ห้องอาหารนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมาลดีเวียนนะครับก็คือ เขาจะดำๆคล้ายๆกับคนอินเดียนะครับแต่หน้าเขาจะนิ่งมากครับนิ่งแบบไม่ได้ยิ้มแย้มเหมือนคนไทยครับแต่หน้านิ่งมากแต่บริการเขาถือว่าดีไม่ขาดตกบกพร่องอะไรครับดีมากดีกว่าที่ไทยอีกนะครับก็คือเขาจะมาคอยมาเก็บจานเรื่อยๆมาถามตลอดว่าเอาชากาแฟเพิ่มไหมแล้วไม่ใช่คนเดียวครับทุกคนก็ใครเดินผ่านมาก็จะถามเป็นประมาณอย่างนี้เหมือนกันครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ครับที่ หาไม่ได้ผมว่าในไทยไม่มีที่ไหนที่ผมเคยไปพักมายังไม่เคยเจอที่ไหนแบบดีขนาดนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครได้มาพักก็มาลองสัมผัสประสบการณ์นี้ได้นะครับก็แนะนำครับเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปรอที่ท่าเรือนะครับ เราได้เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเชอราตันแล้วนะครับ ก็เขา โรงแรมสองโรงแรมนี้เขาคุยกันนะครับ เป็นโรงแรมในเครือเหมือนกันครับว่าคุยนัดเวลาเพื่อที่เราได้ไปเวลาจะเปลี่ยนโรงแรมต้องไปเปลี่ยนกันที่สนามบินมาเล่นะครับ ก็คือเขาจะคุยกันให้เรารอที่สนามบินน้อยที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปถึงแล้วก็เช็คอิน ของ seaplane นะครับ ก็เดี๋ยวนั่งขึ้นเครื่องไปนะครับก็เดี๋ยวเป็นไงลองดูกันครับ สำหรับสถิติการได้อัปเกรดห้องนะครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับเชลตันรอบนี้เรานอนที่นี่1คืนนะครับ ก็ผมก็จองห้องเริ่มต้นห้อง deluxe มานะครับ ก็ กดสุดใน award มาครับ ก็คืออัพได้สูงสุดถึง Over Water Bungalow นะครับ ก็กดไปแต่ก็โดนปฏิเสธกลับมานะครับ แล้วพอมาใกล้วันเดินทางก็ขึ้นระบบขึ้นเป็นห้อง Cottage Island View นะครับ ตอนแรกก็งงอยู่ครับว่า มันมีสระว่ายน้ำด้านหน้าหรือไม่นะครับว่า ในแอปนะครับ มันใช้มีสระว่ายน้ำข้างหน้ากับไม่มีสระว่ายน้ำข้างหน้ามันเป็น Cottage Island View ชื่อเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ ก็เลยยังไม่รู้ก็มาลุ้นหน้างานครับ ก็เป็นว่าเป็นห้องไม่ใช่เป็น Cottage Island View นะก็คือได้อัพมาไม่ถึงเยอะมากนะครับ แต่ก็โอเคครับ คือ มันก็เป็นห้องจริงๆที่มัลดีฟนะครับ มัน ห้องบนบก บางที่ราคาแพงกว่ากลางน้ำนะเพราะว่ามันพื้นที่ใหญ่กว่านะครับ ซึ่งที่นี่ก็ไอ cottage นี่ก็จะพื้นที่ใหญ่กว่าบังกะโล over water นะครับ ก็โอเคก็ถือว่า ลองดูครับว่าเดี๋ยวว่าไงผมสัปดาห์หน้ากลับมาอีกรอบแล้วก็เดี๋ยวจะดูครับว่าจะได้ลุ้นห้องบังกะโลกลางน้ำหรือเปล่านะครับ แล้วก็เราก็คือรอบนี้เราก็เลยถือว่าไม่ได้อัพ suite upgrade นะครับ เพราะว่าไม่ถึงบังกะโลตามที่ request สุดไหนไหนไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้สถิติก็คือเรานอนมาทั้งหมด 21 คืน ได้อัปเกรด 10 คืนก็อัตรา เปอร์เซ็นต์การอัปเกรดได้เป็น 47.62% นะครับ แล้วก็สำหรับรอบนี้นะครับ เรายังไม่ได้ทำกิจกรรมทางน้ำกับทางโรงแรมเลยนะครับ เพราะว่าเรามาถึงที่โรงแรมกว่าจะมาถึงก็ประมาณช่วงบ่ายครับบ่าย 1บ่าย 2แล้วนะครับ แล้วก็พอมาลูกก็ไปเล่น kids club นะครับ พอ kids club เสร็จประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งลูกหิวข้าวแล้ว เพราะว่า jet lag นะครับ ที่นี่จะเช้ากว่าเมืองไทย 2 ชั่วโมงก็คือเป็นเวลาที่ไทย 5 โมงครึ่งแล้วก็เป็นเวลามื้อเย็นของลูกพอดีนะครับก็เลยยัง jet lag อยู่ก็เลยหิวพอกินข้าวเสร็จปุ๊บก็มันได้เวลาไปร่วมไอ้ที่ว่า management team พูดคุยที่ค็อกเทลริมหาดนะครับก็ไปคุยนิดนึงห้องกลับห้องมาลูกก็ง่วงนอนนะครับ ก็ เลยตอนนั้นนอนเร็วครับ6 โมงกว่าก็นอนหลับเรียบร้อยแล้วครับ เวลาท้องถิ่นก็มันคือประมาณ2 ทุ่มบ้านเราแล้วนะครับ ก็เลยว่ายังไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับ ที่นี่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาที่นี่อีกทีครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมทางน้ำของที่นี่กันนะครับว่าตอนนั้นน่าจะหาย jet lag แล้วละครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปเที่ยวมัลดีฟครั้งนี้นะครับ ผมขออนุญาตแบ่งเป็น 3 ตอนนะครับ ก็คือเป็นเชอราตันครั้งนี้นะครับ เป็นตอนที่ 1 นะครับ แล้วก็ตอนที่ 2 เราจะไปที่เซนต์รีจิสนะครับ แล้วก็ตอนที่ 3 เราจะกลับมาที่เชอราตันอีกทีนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ยาวเกินไปแล้วจะได้เจาะ รายละเอียดแต่ละโรงแรมได้เน้นๆนะครับ ก็ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
จะถ่ายอะไรบอกก่อน